พบกับเราในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอาการของพ่อพลายหนุ่มเสกนะคะ เนี่ยที่อยู่ในช่วงอาการตกมันนะคะดูสิคะ
ครับ
เราจะใช้งานะคะแทงดินนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ
ครับครับสบายดีครับ
ว่าเขายังมีอาการน่าจะปวดหัวนะคะ
ครับ ครับผม
พยายามแทงดินว่าตรงนู้นเละหมดแล้วนะคะ
ครับผมครับ
เป็นหลุม พอเรามาถ่ายเขาก็หยุดเลย เดี๋ยวรอดูอีกสักครู่นะคะ
มาจับมาก่อนเลย เพิ่งที่ตอนที่ด้านบน
เห็นนิดเดียวค่ะ เหมือนเขารู้ว่าเราแอบถ่ายเขาดูอยู่ แต่ว่าน้ำมันด้านล่างเนี่ยออกเยอะมากนะคะ
อันนี้เรายังไม่ได้เข้าทำความสะอาดเลยนะครับ
ตอนนี้ควานยังไม่ได้เข้าทำความสะอาดนะคะ
ไม่รู้จะเป็นยังไงครับ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปเลยดีกว่านะครับ
เก็บเลยใช่ไหมคะ
ครับเข้าไปเก็บดูครับว่าหลังที่เขาแทงดินแล้วเราจะเข้าได้หรือเปล่านะครับ
เราดูเขาสักครู่ก่อนก็ได้เผื่อเขาจะแทงดินอีก
ดูตรงขาจะเป็นสีขาวหมดแล้วนะครับมีแต่น้ำมันนะครับ ว่าจะไปตามสองควานซะหน่อย พาน้ำอ้อยของเราเดินถึงไหนก็ไม่รู้นะครับตอนนี้นะครับ สงสัยจะไม่แทงแล้วเนาะ
อืมโอเคครับ เอาไปเก็บเลยค่ะ เดี๋ยวคุณมีภารกิจต่อ
เดี๋ยวจะเอาไปเอา จี ไอไป
พาเจ๊ไปผูกนะคะ เจ๊ไปบุญนะคะ
ไม่ใช่ไปทำความสะอาดก่อน
เออทำความสะอาดแล้วก็ผูกนั่นแหละ
น้ำลัง
พอเราถ่ายเขาก็หยุดเลยค่ะ
<laughs> แต่เขาจะเห็นไกลๆหรือเปล่านะครับ
สะ อืม เราจะถ่ายให้เอฟซีได้ดูนะคะ
เขารับรู้ได้นะครับช้างนะครับ
ว่าอาการช้างตกมันเนี่ย เขาจะมีอาการอย่างไรบ้างนะคะ
จะถ่ายได้นิดเดียวเองนะครับ แล้วเราจะเข้าไป ทำความสะอาดก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวรอแป๊บนึง ขอหมวกก่อนค่ะ โอ้คุณเสียสละนะคะ แดดมันร้อนอยู่ค่ะ
เข้าในต้องดูอาการก่อนนะครับ
อืมเดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูอาการก่อน
เดี๋ยวหาอ้อยหาอะไรไปให้เขากินก่อนนะครับ
เอาอ้อยไปให้ช้างกิน ช้างตกมันเราเนี่ยก็จะไม่ได้ลดอาหารนะคะ มีแต่จะเพิ่มให้เขากิน เยอะที่เยอะกว่าเดิมนะคะ เพื่อที่น้ำมันเขาเนี่ยจะได้ออกให้หมดนะ ควานเล็กต้องดูอาการก่อนนะ โยนหญ้าให้กินถ้าเขาไม่ ทำใส่หรือว่าโดดใส่ก็ถือว่าน่าจะเข้าได้นะคะ ต้องเตรียมพร้อมนะคะ ที่พับกางเกงนี่เพื่ออะไรคะ
เพื่อความคล่องแคล่วครับ
อ๋อ
จะเข้าช้างตกมันต้องระมัดระวังนะครับ ต้องคล่องแคล่วนะครับอย่าให้อะไรเกะกะนะครับ
ดูที่น้ำมันด้านล่างนะคะ หยดหยดซูมให้ดูนะ ถือว่ายังเข้าได้อยู่นะคะ ดูสิคะดูหลุมที่เขาใช้งาแทงนะคะดูสิ ขนาดเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ ไปดูด้านหลังกันนะ นี่จะเป็น พี่แซมสันนะคะ ดูด้านหลังนะคะ ระหว่างขาที่เท้าที่เปียกนี่คือมีแต่น้ำมันนะคะ มีแต่น้ำมันนะคะที่เปียกบนพื้นนั่นนะคะ เพราะถ้า เอฟ ซี ได้เห็นภาพนะคะจะหยด จริงๆเลยค่ะนะ นี่เลยนะคะ ดูหลุมจากที่เขาใช้งาแทงเมื่อกี้นะคะนะ แต่เราก็ถ่ายได้แป๊บเดียวนะ น้ำมันนะคะที่ ขาวๆระหว่างขานะคะ ส่วนคลาดของเราก็จะเพิ่มขนาดให้ยาวขึ้นนะคะ ถือว่ายังสั่งได้นะ ยังเชื่อฟังควานอยู่นะคะ เพื่อความปลอดภัยเราจะไม่เข้าด้านหน้าของเขานะคะ รองเท้าก็ต้องถอดนะคะ เตรียมพร้อม ถ้าจะไปเก็บด้านนู้นก็ต้องสั่งให้เขาบินออกก่อนนะคะ แต่ลืมตื่นแล้วไปเนาะ อ่าเราจะแยก ขยะออก นะคะ ไม่ปะปนกันนะคะ เขากินเยอะมูลก็จะเยอะเลยนะคะ ก็ยังกินยังไม่สนใจควานอยู่นะคะตอนนี้ เพราะว่าช้างที่ตกมันแต่ละเชือก นิสัยก็จะไม่เหมือนกันนะคะ บางเชือกก็เข้าได้ ไม่มีอาการดุร้ายนะคะ แต่บางเชือกก็เข้าไม่ได้เลยนะคะ ควานเล็กก็ยังตั้งใจอยู่นะ ต้องดูอาการช้างตัวเองด้วยค่ะที่ กวาดกวาดอยู่เนี่ย ขมับก็ยังออกไม่เยอะนะคะ ออกมานิดเดียวค่ะ ตรงขมับด้านหน้า ตรงแก้มนะคะ อืม เป็นยังไงบ้างคะ ใช้คาดยาวๆเนี่ยถนัดไหมคะ
โอ้ ถนัดมากครับ ชอบอะไรยาวๆครับ
นะคะ
ผมกั้นใจนะครับ ผมจะไม่พูดนะครับ
อืม
ถ้าพูดเดี๋ยวช้าง เขาจะระแวงเสียงเรานะครับ
อ๋อ ที่คุณ กวาดขยะเนี่ยที่คุณไม่พูดคือตั้งใจมาก พยายามจะไม่ใช้เสียงกับเขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะว่าหนุ่มเสกถ้าใช้เสียงไม่ได้ครับ
เขาจะระแวง บางทีก็อาจจะทำใส่ได้ใช่ไหม
ครับ แล้วก็เลยทำ คือเป็นการไม่พูดดีกว่านะครับ
แต่ก็ยังดีใช่ไหมที่ยังสั่งการได้
ครับ
เขายังเชื่อฟังคุณอยู่ใช่ไหม
ครับ ครับผม ก็ถือว่า ยังมี หนุ่มเสกยังมีสติอยู่ครับ
ยังมีสติอยู่
ครับ ยังไงก็ฝากติดตามในช่องของเราด้วยนะครับ ในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะครับ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์นะครับ หนึ่งกำลังใจ หนึ่งไลค์ หนึ่งกำลังใจนะครับ ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ